คู่หนึ่งนะครับจะมี แม่จินลามงคลนะครับ จะร้องเพลงแล้วให้ลุงพลป้าแตน นะครับเป็น แสดงรีวิวประกอบเพลง อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเราคอยดูเนาะนะครับเรายังไม่รู้ว่าเขาจะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมา
ครับอันนี้ก็มีนางรำ
องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
จำปาดง
มาผู้กองลองลำกัน
นางรำ อ๋อไม่ใช่นางรำจำปาดงเนาะอันนี้นางรำ
ตาลเอ้
เอ่อ
ย เจ้าเอ๋ย
ยูทูบเบอร์นะครับสี่ อ้าวแล้วทำไมรู้ว่าไม่ได้รำล่ะ รอบสองนะครับนี่รอบสอง
โอ้ยน้อ
อ๋อไม่มีรายชื่อนะครับรอบสอง
นี่นางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นครสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรม โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปาลีถิ่นฐานพระภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สกุลเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ ยอดดีพกหานั้นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามจำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมต้องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก้อนสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
เออเรา
เออ วันนี้ค่ะเราเห็นรอยยิ้มของลุงมีความสุข
นี่นี่รู้สึกว่าเรามาอยู่ในสวนอะไรสักอย่าง นะสวนนี้เป็นสวนอะไร
ก็คือวันนี้เรามีพิธี
ส่วนนี้เป็นโฮมมาลูรี
อ่านี่ไง
ผูก
โอ้อ่านไม่ได้ค่ะ
ผูกเขาเรียกว่า
โอ้อ่านไม่ได้แต่อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้
เอิ้นขวัญนะคะเรียกเอิ้นขวัญผูกแขนลุงพลป้าแตน
ค่ะคุณภาษาอังกฤษได้อยู่ค่ะ
หลังจากสายมาเราก็มีรอยยิ้มของลุงนะคะทำให้เรารู้สึกว่า
แต่คุณภาษาไทยอ่านไม่ได้นะคะ
ย้ำนะครับนี่คือการแสดงนะครับ
ค่ะลุง
นะอย่าดราม่านะครับ
แต่วันนี้เรามีน้ำตาไปแล้วนะคะ
จะไม่อยาก
เราก็ขอมีรอยยิ้มและมีความสุข
โอ้ยเป็นไปกับเขาอีก
เอฟ ซี อย่าละมาอุ้ยน้ำตาลเธอเธอยังสวยเกินฉันนะ
บันเทิงร่าเริงมีความ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูแล้วมีความสุขไปด้วยกันนะคะ
เอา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 โอ้โห เอฟ ซี เอ้ย
อยากอยากรู้ท่าเต้นว่าไม่ได้ซ้อมกันมาแล้วมันจะออกมารูปแบบไหนนะคะ
ไม่ ภาพนี่แหละที่เราอยากเห็น
เพราะว่าไม่ได้ซ้อมกันมาเลยนะว่าจะเต้นท่าไหน
สงสงสัยเสร็จจากงานนี้อีนี้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนสงสัยจะต้องปีวิเวก
ก็อยู่ในสวนดอกไม้เหมือนเดิมล่ะค่ะ
สงสัยจะเลิกขายทัวร์แล้วก็ต้องไปอยู่ที่ที่ที่ไม่มีคนแห่
ผู้หญิงสวยก็ต้องอยู่คู่กับดอกไม้
ไม่เดี๋ยวจะพาตั้งวงตาย
โอ้ย
ต้อง
ตามมนต์ถ้าเป็ดไปก็ข้าว
ไม่ยอมเลยทั้งนาทีทั้ง
ไม่เอาเหรอ
ไปเลย
โอ้โห
เตรียมมาอีกสองชุดสีน้ำเงินปักใหญ่เลยโป่งๆเลยอย่างงาน
หนีหมด
หนีหมดเลย
สมน้ำหน้า
อ้าว
ไปนะ
ลุงวาง
ครับผม
ตกใจลุงวางเลย
โอ้หลงใช่ไหม
อุ้ย
พลดูสิ
ไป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 เลยไปเลยไป
เอาครับเอาเลย
ไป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 โอ้โห
ไปตามล่า
เราเห็นแล้วโซสดชื่นมากเลยนะเพราะว่าเราเห็นลุงกับยูทูบเบอร์นะคะนี่ค่ะ
ครบคนเลยลุง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ความฮานะคะเป็นการแสดงนะคะจ้ะ
แม่อ๋อที่เราไฟ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
ถ้าเกิดไฟมันมาบ่ายสามเราจะไม่ฮาไปเลย
เราจะฮ้อนนะคะเราจะไม่หาเราสวยมากสวยทั้งคนทั้งชุด
เอ๊ะแต่แปลกนะไฟก็ดับ
นะ
ไม่มีเขาที่ว่าไฟจะดับ
ลุงลุง
เอามาแล้ว
โอมาแล้ว
ไม่ใช่
จะได้ทำการแสดง
รำยังไม่เสร็จรำยังไม่เสร็จ
อ่า
เจอกันอีกทียี่สิบธันวานะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่โอ้โหมองมองกล้องหน่อย
ตอนหน้ายี่สิบธันวาก็มีงานลงปู่เราก็
วันที่สิบธันวาเจอกัน แล้วก็
สิบ
สิบธันวาเจอกัน
สิบธันวาเจอกันก่อน
ยี่สิบอีก
ยี่สิบลุ้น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 
ไม่ต้องห่วง
มามาคุณปอนมา
ฮาเลบังกาด้วยกันหว่ะ
ฮาเลวังกา
วังกา
ผมว่ารู้สึกวันนี้ใจเย็นมาก
ใจดีมาก
ไม่ได้
แบบนี้
เรามาทั้งที โอ้โหไม่ใช่ว่ามาได้ทุกวันที่ไหน
เอารถบัสมามาแบบนี้หลายๆคันแล้วมานิ่งๆแบบนี้อยู่ด้วยกันแบบนี้
เดี๋ยวทัวร์ก็ลงอีก
เก้าสิบสิบเอ็ดธันวาสามวันติดไม่ไปไหนเลยอยู่นี่เลย
เสร็จแล้ว
ถ้าเกิดเก้าสิบสิบเอ็ดมาแล้วเจออะไรที่แปลกหูแปลกตาไปกว่านี้อย่าตกใจ
มันเป็นเรื่องปกติ
จะได้เตรียม
ที่นี่
จะได้เตรียมอาหารถูก
ไม่เป็นไรเรามีวัดหลายวัด
เอางั้นเลยเหรอลุง
ครับ
โอ้ยไม่น้อยไม่เป็นไรไม่น้อยเนี่ยไม่เป็นไรกินง่ายอยู่
ถ่ายไปอ้าว
ไปไว้วัดไหนก็ได้
แม่สวัสดีครับแม่
ใครอยากได้เนื้อก็ถ่ายถ่ายเอาเอาเนื้อ
พวกเราคืนชุด
ถ่ายไว้หน่อย
คืนแล้ว
ครับ
ผมผมถอดแล้ว
นอนไม่โดนครับ กับยิม นอนไม่โดน น่าจะพร้อมๆกับ
แม่นะครับปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัย ใครจะเอาเนื้อ
นั่งรถทัวร์บอก นึกว่าขึ้นเครื่อง
เดินทางปลอดภัยครับ
โอเค โอเคเก็บชุดกลับบ้าน
ครับแล้วก็
นึกว่าเอาให้เลย
เลิกลาแล้วนะครับซีตอนนี้ก็ เลิกงานกันแล้วนะครับก็แยกย้าย กันนะครับซี
ไม่ชอบมาก
เอาไว้วันที่สิบพบกันใหม่ นะครับ
ใส่แล้วย้อนยุคไป
นะครับแล้วก็ ทุกคนก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับสิ ครับวันนี้ก็ผูกแขนสู่ขวัญนะครับสิ ครับ
คุณแม่คะ
แม่น้อย
ตรงนี้หิวเลยรบกวนหน่อย
แต่หิวเลย
กลับกันแล้วกลับกันแล้ว
นี่นี่นี่ท่านนี้ก็ได้ท่านนี้ตัวเล็กหอบมามามา แบ่งแบ่งกันไป
ของใครนะ
จะได้เอาไปที่รถ เออจะบอก เอาเนี่ยเอา ไปยางไปรถ เดินไปที่รถ จะได้นี่นะเยอะเดินไป อันนี้เป็นของ
เอาละครับแล้วก็ทุกคนก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับสี่ ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
เอามาเผื่อเจ๊หงเขา
ครับ
สตาร์ทเลยนะคะที่รถ รถตู้มาหรือยังคะ
เดี๋ยวเราสวัสดีทุกคนแล้วก็กลับกัน
อาจารย์ธรรมดามกับ ไปแล้วอิสระ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่ต้อมสวัสดีค่ะเจอกันค่ะ
พี่ต้อมจ้า
เดินทางปลอดภัยครับ
จะรู้จักหรือเปล่าใคร
โอ้โห เจ๊หงหิ้ว เอาละครับแล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับแล้วนะครับสิ เดินทางปลอดภัยครับ
คนด้วยนะไม่สบาย
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ บ๊ายบายครับ
ขึ้นรถนะครับ
เออ
ก่อนว่าจะกลับ
เอาตังทอนเหรอคะ เรียกมาตังทอน
กลับไปหาลุงเร็ว เชิญค่ะ
เดี๋ยวหนูค่อยว่าลุงจะไปไหน
แล้วเดี๋ยวจะไป
ทุกคนค่ะ
ไปเช็คจะไป
ดาวไม่เนี่ยบ้านมีดาวไหมเนี่ย
จะไปเช็คเอง
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
จะไปเช็คยอดกฐินต้นกันเพื่อที่รวบรวมที่เราต้องรวบรวมแล้ว รวบรวมเสร็จเป็นเท่าไหร่เราจะเขียน ต้นกฐินทั้งหมดแต่ละต้น เพื่อที่จะไปมอบ ไปถวายพร้อมกัน
ลุงเจอไอ้หนึ่งตัวเลยเป็นไงครับ
เจออะไรบ้าง
เจอครับเจอครั้งก่อนพอลี่พามาอยู่หน้าของพระผม
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้เอาลงทุกช่องเนาะ
ลงช่อง
เออแล้วก็มาลงกูหมดเลยทีนี้
ก็มึงเป็นช่องที่ลุงมาดูบ่อยสุด
ไม่ใช่แล้วอะไรต่อ
ก็เดี๋ยว
ลุงอย่าชมหนูบ่อย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปกด unsub ออกจากเครื่อง
งานเข้าบ่อย
อันนี้นี่ฟังนะหมอปลอมมีหมอปลอมอยู่นั่นนะพอแล้วไม่ได้อยาก
ฮะ
โอ้ยจะให้พูดดีๆไม่ได้ขอต้องฟาดอย่างเดียว
เป็นไง
ไม่ไม่ก็
มึงหยุดฟาดก่อนวันนี้วันนี้หยุดฟาดก่อน
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
เออ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดในมุมที่ว่าไม่จำเป็นต้องมาสำนึกว่าเอ้ยฉันด่ามาก่อนหรืออะไรแต่สิ่งที่ทำ พยายามทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขา ไม่ได้ทำอ่ะเราก็เอามาหักล้างแค่นั้น
เหมือนเดิมไม่สำนึกเพราะว่าด่าไปแล้วก็แล้วไป
ไม่เคยอ่ะไม่เคย
ได้ยินประจำได้ยินประจำ
ก็ไม่สำนึกมันจะสำนึกอะไรด่าไปแล้วนะแต่ถามว่าเราทำทุกวันเนี้ยทำเพราะอะไร
เพราะอะไร
อยากไอ้เรื่องสูบลมรถเนี่ยประกาศตรงนี้ทุกช่องเลยนะทำไมถึงย้ำอยู่นั่นแหละ
ทำไม
คืออย่างนี้เอา ไหนๆก็จะพูดเรื่องไหนๆแอดมินพูดขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับสูบลมรถ อันนี้ลุงก็ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ว่า เคยพูดกับพี่แนนช่องแปดตอนนี้พี่แนนก็มาอยู่ที่อมรินทร์วันนี้ก็พบกับพี่แนนอยู่แต่ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ไม่อยากไม่อยากให้เป็นกระแสอีก
แล้วก็มีน้องไอซ์พูด
ก็ลุงเคยบอกว่าก่อนวันที่ ชมพู่หายวันที่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
น่าจะประมาณวันที่ เก้า
อืม
ไม่แปดไม่เก้าก็สิบลุงว่าอย่างนี้ว่าประมาณสองสามวันใช่
แต่ไม่ใช่วันนั้นอืมแต่ไม่ใช่วันนั้น
ลุงเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นไปเติมลมรถที่บ้านแม่น้องชมพู่ แล้วชมพู่เนี่ยเขาดู อ่าโน้ตบุ๊กดูการ์ตูนเขาอยู่ อยู่หน้าบ้านเขานั่นแหละที่ห้องแม่เขาทำให้ข้างล่าง
ค่ะ
ก็เล่าเรื่องนี้ให้พี่แนนฟังในระหว่างที่เราเดินขึ้นไป เดินขึ้นภูเขาไปด้วยกัน นั่นคือหลังหลังที่จะหลังจากที่เรา พบศพชมพู่แล้วตอนนั้นน่ะ คือเขาไปติดตาม
อืม
แนวทาง
อืมก็ไปจำลองอ่าค่ะ
ทำข่าวตอนนั้นที่หาเสื้อหาอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยคุยให้พี่แนน ดูช่องเดียวนะ
ไม่ใช่เดือนค่ะ
แล้วทีเนี้ยนักข่าวเขาเอาไป
ไปขยาย
ไปขยายว่าลุงอ่ะไปเติมลมรถ วันที่น้องหาย แต่ลุงก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าไปติดใจการนำเสนอของสื่อ
ค่ะ
ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย มาทำข่าวตรงนี้ให้ลุงด้วยแก้ข่าวให้ลุงด้วย จากช่องอื่นที่เขาทำออกไปแล้ว ว่าวันที่ขอบคุณครับ ว่าวันที่
อืม
สิบเอ็ดวันชมพู่หายน่ะ ลุงไม่ได้ไปบ้าน
ใช่
ลุงไม่ได้ไปบ้าน น้องชมพู่ ซึ่งถ้าข่าวใช่ถ้าเป็นถ้าข่าวไปแบบนั้น
มันเป็นสกู๊ปข่าวเนาะคือย้อนหลัง อืมย้อนหลังการสัมภาษณ์ใช่ไหมลุง
ลุงลุงใช่ลุงจะเสียหาย
อืม
ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย
มันเป็นเป็นเดือนนะเป็นเดือนนะที่ลุงให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ไว้แล้วก็หลายๆ
ครับ
channel ช่องอ่าที่เป็นข่าวหนูก็เลยเอามาให้ดูไงว่าเนี่ยลุงเขาพูดแบบนี้และนี่คือออกอากาศในวันที่เท่านี้เดือนนี้และเนี่ยปัจจุบันเนี่ย คุณพุทธยังบอกเลยว่าคุณไปเอามาจากไหน ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาไปเอามาจากไหนนั่นคือหมายถึงจำคาดเคลื่อน
ครับ
นะแต่ก็ยังย้ำอยู่ก็อย่างที่บอกพูดให้ตายเขาก็
ครับ
ยังย้ำอยู่ตรงนั้นแต่ถามว่าความจริงก็คือไม่ได้ไปสู่วันนั้นแน่นอนแต่ยังก็เอามาเล่นนะคะ
ไม่ได้ไปครับ อืม
นะแล้วเอาคลิปมาเปิดให้ดูเพื่อที่จะหักล้างสิ่งที่คุณพยายามพูดทุก
ใช่ ใช่มาเพิ่น
ครับ
ทุกครั้ง นะ มาลองเป็นเขาบ้างเหมือนที่ลุงเคยพูดนั่นแหละลองเป็นลุงดูบ้าง
ก็
เราไม่ได้มาอวยเราไม่เคยอวยดูได้เราติดเหลืองติดแดงเราไม่ได้สนใจนะแต่เราถือว่าเรา
ครับ
ให้เกียรติ เอฟ ซี ตัวเอง ถ้าเราไป เอฟ ซี มาจากใครแล้วก็มาจากลุงพลนะคะ นะแล้วก็ เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราแค่นั้นค่ะ ส่วนใครจะด่าหรืออะไรตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำเรื่องไม่จริงอ่ะไอ้เมื่อก่อนเราด่าด่าอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้หาข้อเท็จจริงมาหักล้างมันก็เท่านั้นแหละ
จะสำนึกไหมครับ
ก็ไม่สำนึกค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ด่าไปแล้วอ่ะค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ก็นั่นแหละก็พี่ๆแล้วก็ลุงพล
เคลียร์แล้วนะเรื่อง
ป้าแตนให้โอกาส
เรื่องปล่อยยางเรื่องเติมยางลบ
เติมลมรถ
เติมลม
ก่อนก่อนวันที่เกิดเหตุเนาะ
ครับ
ซึ่งมันไม่จริงอ่ะเนาะเอามาเปิดแล้วเปิดอีกนะแต่ก็ยังไม่วาย
ชัดเจนนะครับ อืม
แล้วลุงมีทองหรือเปล่า
ไม่มี
เงินทนนั้นที่น็อก everything มีป่ะโชว์เขา
เอาแล้ว มันก่อนเราไปซื้อทองม้วนมากี่ปิ๊บ
ประมาณสิบกว่าปี
เออ ก็โชว์เขาไปเลยสิ
คงคงไม่ คงไม่บังอาจไป ไป มูลเหตุจูงใจ
ต้องเก็บเอาไว้ในใจ
ต้องเก็บไว้ในใจ
อย่าไปพูดนะ
ทนายพูดใช่ไหมครับ
ทนายพูดสุดยอด
แสดงว่าทนายท่านนั้นน่ะยังเรียนไม่จบ
โอ้ย
ยังเรียนไม่จบ
นะ
เพราะว่าการที่ คนเราถ้าเกิดมีเหตุจูงใจหรือจะไปมี ปัญหาอะไรกับใครเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุจูงใจก่อนหน้าอยู่แล้ว อยู่ๆจะให้ลุง เดินไปแล้วเอาฝ่ามือเล็กๆเนี่ยไปฟาดหน้าแอดหนิงได้ไหมไม่ได้
ลุงอยากฟาด
ไหนฝ่ามือเล็ก
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
มันต้องมี
มูลเหตุ
จูงใจมาก่อนว่า
อ๋อ
นึกยังไงถึงอยากจะฟาด
เออเออใช่ต้องมีเรื่องกันมาก่อนถูกไหม
ใช่ไหม ครับก็ต้องย้อนไปถามทนายท่านนั้นว่าที่ท่านคิดแบบเนี้ย เมื่อกี้ลุงก็พูดอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกันว่า คนที่ทำเอาหน้าลุงเอาหน้าป้าไปทำเป็นรูปผีรูปนั้นรูปนี้ ลุงบอกว่านั่นแหละ คือจิตใต้สำนึกของเขา ถ้าเขาไม่มีจิตสำนึกแบบนั้นเขาจะไม่พูดออกมา ทนายท่านนั้นเหมือนกันถ้าคิดอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้น แสดงว่าจิตใต้สำนึกท่านคิดแบบนั้น จิตท่านเป็นอกุศลกับคนอื่น ท่านก็คงเอาดีไม่ได้ แค่นั้นเองครับ
มันเป็นวลีเด็ดตรงที่ว่าหมาต้องพา คนเขาเรียกหมาต้องทิ้งคนเอ้ยหมาไม่ทิ้งคนแต่คนทิ้งหมา
คนทิ้งหมา
คนทิ้งหมา
หลังจากที่ลุงได้ ได้พบผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของสุนัข
ค่ะ
ท่านบอกว่า สุนัข มันจะเห็นคนที่เลี้ยงเขาน่ะ เป็นจ่าฝูง เปรียบเสมือนจ่าฝูงแต่จ่าฝูงนั้น จะมีกี่ตัวไม่รู้ แต่สุดท้ายสุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร สุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร ถ้าเขาถ้าสุนัข เคยมีแหล่งอาหารที่ไหนต่อให้วันนั้นมันวิ่งไปที่ไหนก็ตามถ้ามันกินอิ่มเสร็จแล้ววันนั้นมันกินอิ่มเสร็จแล้วมันจะวิ่งเล่นตามภาษาหมาตามภาษาเรื่องของหมาหมา พอไปเสร็จปุ๊บ ถึงเมื่อมันอยากอาหารมันจะกลับมาที่เดิม คือจุดเริ่มต้นคือแหล่งอาหาร ครับนั่นคือ คนที่เขามี ความรู้เป็นครูฝึกสุนัขพฤติกรรมสุนัขมีเยอะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่า ผู้คน ครูฝึกสุนัขเนี่ยที่เขามีความรู้เกี่ยวกับสุนัขเขารู้หมดว่าสุนัขพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมันมีพฤติกรรมแบบไหน
แล้วถ้าเอาคอกเกอร์จูงตอนกลางคืนนะ
คุณลองปล่อยเชือกเขาไหมล่ะ คุณลองปล่อยเชือกที่ล่ามตัวเขาไว้อะลองปล่อยเขาวิ่งไปดิเขาจะวิ่งไปใคร หลักๆเขาจะตามหากลิ่นคนที่เลี้ยงเขามา เขาจะตามด้วยจมูกที่เขาสัมผัสได้ นั่นคือคุณสมบัติพิเศษของสุนัข ที่ปลายจมูกเขาปลายประสาทเขาจะ สัมผัสกลิ่นได้มากกว่าบุคคลกว่าคนเรานั่นแหละ ถ้างานสุนัขมันจะมีจมูกที่ยืดยาวได้ยังไง เพราะว่าโพรงจมูกปลายประสาท คือทุกอย่างมันมีองค์ประกอบ
นี่ก็คือตัวลุงเองไม่เคยมีกังวล ไม่เคยตอบโต้อะไรเนาะก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละเนาะถ้าเขาพูดอะไรมาในประเด็นไหนก็หนูก็ขออนุญาตลุงในบางบางเรื่องที่ต้องพูดสวนกลับไป
ครับ เอาเลยครับ
แต่ก็ไม่สำนึกอะค่ะ
ครับ ก็ดีแล้วไม่สำนึกดีแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ